สวัสดีครับเพื่อนๆผมเฟิร์สครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเจ้ามิกเซอร์ที่ผมใช้ควบคู่กับไมโครโฟน BM800 อยู่ณขณะนี้นะครับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับเป็น 4 Channel นะครับ USB แล้วก็มีโหมดของ Bluetooth ด้วยนะครับซึ่งน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวผมจะตัดมาที่ กล้องของมิกเซอร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นมิกเซอร์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับณตอนนี้นะครับผมใช้ไมโครโฟนตัว BM800 อยู่นะครับซึ่งเป็น Dynamic แล้วก็ต้องได้รับการจ่ายไฟ Phantom 48 โวลต์นะครับ ก็จะเห็นหลายๆคนไปซื้อเจ้าตัว จ่ายไฟ Phantom นะครับ 48 โวลต์นะครับ แล้วก็ ส่งเสียงเข้ามาผ่านแจ็ค 3.5 นะครับ ซึ่งอันนั้นมันก็ทำได้นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของ สาย 3.5 นะครับ บางทีก็จะทำให้เกิดเสียง noise เสียง gain นะครับ เพราะมันยังเป็นอนาล็อกอยู่ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้เจ้า Mixer USB นะครับ เพราะว่ามันจะแปลงเสียงจากอนาล็อกอะเป็นดิจิตอลเข้าที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ซึ่งมันจะทำงานสะดวกมากกว่า ก็ได้เสียงที่ชัดเจนใสแล้วก็เคลียร์มากกว่านะครับ แล้วก็มิกเซอร์ตัวนี้นะครับจะมีในโหมดของ USB นะครับ สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ฟังเพลงได้นะครับ แล้วก็มีในโหมดของบลูทูธนะครับ สามารถเปิดเพลงจากมือถือนะครับ อย่างเช่นผมเปิดคาราโอเกะนะครับ แล้วก็สามารถ mix คู่กับเสียงร้องออกไปที่ลำโพงได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะแบบร้องเพลงอยู่กับเพื่อนๆอยู่ที่ห้องอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งการจ่ายไฟให้กับมิกเซอร์ตัวนี้ครับจะมีด้วยกัน 2 วิธีนะครับ นั่นก็คือเสียบนะครับจากทางด้าน หลังนะครับ นี่นะครับ ทางด้านพอร์ต USB นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็คือเราจะเสียบเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าเป็น สาย Micro USB แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สาย USB Micro USB แบบนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊ก ที่บ้านนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นกับเจ้า power bank แบบนี้ก็ได้นะครับ เสียบ micro USB เข้าที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็เสียบ power bank เข้าที่ โอเค เสียงกลับมานะครับ รู้สึกว่าตะกี้จะไปโดนเจ้า สาย USB นะครับทำให้มันหลวมนะครับ นี่นะครับเราก็สามารถเสียบได้แบบนี้นะครับ ผ่านเจ้า power bank นะครับ ในการจ่ายไฟให้กับ Mixer นะครับ หรือว่าจะเสียบเป็นแบบ ไฟบ้านก็ได้นะครับ เหมือนกัน นะครับ เสียบไฟบ้าน เราใช้งานได้ ตามปกตินะครับ แต่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ใช้การจ่ายไฟนะครับ ผ่านพอร์ต USB ของคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นว่าเป็นโหมดของ PC นะครับ ถ้าใครใช้ไฟจาก ปลั๊กนะครับ ก็จะขึ้นว่าไลน์นะครับ เป็นโหมดไลน์ก็คือไม่ได้มี driver USB ขึ้นที่คอมพิวเตอร์ ตอนนี้ครับเมื่อผมเสียบ driver USB เข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นในคอมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ driver ตัว JG นะครับ BR17 นะครับ ก็เป็น driver ของ Mixer ตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้พูดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีเสียง wave ขึ้นนะครับ ก็สามารถทำงานได้สะดวกนะครับสำหรับเจ้ามิกเซอร์ตัวนี้ก็คือประโยชน์ของมันก็คือจ่ายไฟ 48 โวลต์ให้กับไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ส่งเสียงที่เป็นดิจิตอลนะครับ เข้าที่คอมพิวเตอร์เลย ซึ่งทำให้ได้เสียงที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีโหมดเอฟเฟกนะครับ สามารถเล่นโหมดเอฟเฟกได้นี่นะครับ โหมดเอฟเฟกก็คือถ้าผมเล่นเอฟเฟกนะครับ ก็จะมีเสียง Echo ขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีเสียง Echo ขึ้นมานะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามัน Echo ไม่พอนะครับ สามารถเพิ่ม reverb ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะบิด reverb ขึ้นมา เสียงก็จะเหมือนอยู่ในงานวัดนะครับ แต่สถานการณ์จริงก็คงไม่ใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นเสียงเขาเรียกว่าเป็นเสียง วืบๆนะครับ นี่นะครับ เสียงก็บิดไปบิดมาเสียงก็จะเป็นแบบ chipmunk อะไรแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าเพิ่มขึ้นเสียงก็จะดู ใหญ่ขึ้นนะครับ ลดลงเสียงก็จะเล็กลงนะครับ แต่สถานการณ์จริงก็ไม่มีใครใช้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ประมาณนี้นะครับ gain ที่ 12นาฬิกา high ก็ 12นาฬิกา low ก็ 12นาฬิกานะครับ แล้วก็เสียงก็เป็น main เต็มนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูหูฟังนะครับ เสียดายนะครับที่มันไม่มีรูแบบ 3.5 นะครับ เราสามารถไม่งั้นเราสามารถต่อเสียงผ่าน เจ้าหูฟังแล้วก็ฟังผ่านมิกเซอร์ได้เลย นี่ผมก็ต่อเสียงผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อฟังมอนิเตอร์อีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นประโยชน์ของเจ้ามิกเซอร์ตัว 4 Channel ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าราคาประมาณ 700 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็คือขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถพกไปใช้งาน ข้างนอกได้นะครับ แล้วก็ใช้งานในบ้านก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็คือใช้ต่อผ่าน USB นะครับ กินไฟผ่านพอร์ต USB ไม่ต้อง ต่อไฟอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์ออกมาก็ค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่าการใช้ Phantom 48 โวลต์ที่ซื้อมาแล้วก็ไม่สามารถจะ control เสียงได้นะครับ อันนี้ผมก็สามารถ control เสียงได้จากมิกเซอร์เลยนะครับ ผมบิดลง เบาลง ผมเพิ่มขึ้นเสียงก็จะดังขึ้นนะครับ ถ้าเราไปต่อซื้อเป็น Phantom 48 โวลต์มันก็จะมีขาดฟังก์ชันในการควบคุมเสียงตรงนี้ไปนะครับ ผมมองว่าการลงทุนกับมิกเซอร์ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็สามารถต่อไมค์ที่ 2 เพิ่มได้นะครับ ถ้าในอนาคตเราต้องการจัดรายการ 2 คน หรือเรามีไมค์2คนอยากทำ ASMR แบบว่าเป็นเสียงสเตอริโอนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ในการแบ่งเสียงซ้ายขวานะครับ นี่ก็เป็น แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือฟังก์ชัน playback นะครับ เราสามารถ playback เสียงจากคอมพิวเตอร์นะครับ กลับมาที่ Mixer ได้นะครับ เพื่อที่จะทำผสมเสียงนะครับ ระหว่างเสียงร้องกับเสียงเพลงนะครับ จากคอมพิวเตอร์แล้วก็ออกไปที่ ลำโพงนะครับ ถ้าบ้านใครมีลำโพงหรือเครื่องขยายเสียง อยากจะเปิดเสียงให้มันดังๆนะครับ ก็สามารถต่อลำโพงผ่านช่อง main ได้นะครับ นี่ก็เป็น ประโยชน์นะครับของมิกเซอร์ตัวนี้ก็มารีวิวให้ฟังคร่าวๆนะครับ ถ้าใช้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็สอบถามได้ที่ข้างใต้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาบอกถ้าต้องการแบบชี้เป้ามิกเซอร์ตัวนี้ดีไหมตัวนี้น่าสนใจไหมก็สามารถมาสอบถามกันได้ครับผมสำหรับนี้ครับผมเฟิร์สครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ